อยู่ดีๆก็ เหงือกระบมซะอย่างนั้นนะครับตื่นมาเนี่ย ฟันกรามข้างขวานะฮะกดลงไปนี่ปวดจี๊ดเลย ไม่รู้ไปกินอะไรไปทำอะไรมานะฮะ สงสัยต้องไปหาหมอฟันซะแล้ว <laughs> เออ ข่าวใหญ่เมื่อวานนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ ออกมาประกาศ อำลาสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วก็เผยความในใจนะครับยืดยาวเลยทีเดียวนะครับก็ทุกอย่าง ชัดแจ้งแทงตรงจุดนะครับไม่มีอะไรค้างคานะครับก็คือจบฤดูกาลนี้ ขอ วิ่งออกจากเครื่องนุ่งห่มหงแดงคือไม่อยู่กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับนี่คือ breaking ตูมแรกซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรสักเท่าไหร่เป็นเรื่องที่ คนส่วนใหญ่ก็ คาดเดาเอาไว้แล้วนะฮะแล้วก็ผู้พี่ๆนะครับก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วอาจจะมีกิ๊กหนึ่งที่ว่าเอ๊ะก่อนที่เทรนต์จะประกาศเนี่ยนะฮะเทรนต์ก็กลับมาลงตัวจริงนะครับกลับมาลงตัวจริง ให้กับลิเวอร์พูลนะครับบางทีเราก็อาจจะคิดเองเออเองได้ว่าเอ้ย อาจจะมีการเจรจาเดี๋ยวคงเซ็นสัญญากันนะแต่แต่เชื่อว่าเด็กหงส์ส่วนใหญ่ก็คงจะเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้เรียบร้อยแล้วนะว่าแบ็คขวานักเตะคนนี้นะครับคงจะไม่อยู่กับสโมสรนี่คือตูมแรกก็คือประกาศจะเป็นทางการอำลาสโมสรแล้วก็ตูมที่สองก็นะครับน่าจะเป็นข่าวที่บอกว่าสโมสรนะครับที่เทรนต์จะไปอยู่ด้วยนะครับสถานีต่อไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยก็คงจะเป็นทีมใดไปเสียไม่ได้นะคงไม่ใช่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไม่ใช่ทิ้งอู่ข้าวอู่น้ำนะครับทีมบ้านเกิดตัวเองอย่างลิเวอร์พูลแล้วไปอยู่กับบอร์นมัธไปอยู่กับวูฟไปอยู่กับเบอร์ลี่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะฮะคงไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนก็ต้องไปอยู่กับทีมที่ศักดิ์ศรีทัดเทียมกันหรือสูงกว่านะครับนั่นก็คือเรอัลมาดริดนะครับสโมสรฟุตบอลอันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์นะครับซึ่งมันยากถ้ามาดริดเนี่ยเขายื่นข้อเสนอให้ใครเขายักคิ้วหลิ่วตาให้ใครนะครับเขากวักมือเรียกหรือเขาเข้าไปลูบๆคลำๆแล้วเขาบอกว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวป๋าให้ตังเนี่ย มันก็ยากที่จะปฏิเสธนะก็ออกจากลิเวอร์พูลก็น่าจะไปอยู่กับเรอัลมาดริดใน ฤดูกาลหน้านะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พูดถึงเทรนต์เนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลมาปัจจุบันเนี่ยนะครับเจ้าตัวอายุ ยี่สิบหก ขวบ อยู่มาตั้งแต่ตอนอายุ หก ขวบเลยทีเดียวนะครับอยู่มาตั้งตั้งแต่ หก ขวบอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับก็ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นชุดใหญ่เนี่ยนะครับก็ ปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เล่นให้ทีมชุดใหญ่ของหงแดงเนี่ย ครบฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่เก้า ถึงตอนนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับชุดใหญ่นะ ในทุกรายการไปแล้วเนี่ยนะครับสามร้อยห้าสิบสองนัด แล้วก็ยิงไปได้ ยี่สิบสามประตูแหมก็น่าเสียดายนิดนึงคืออยู่ไม่ครบสิบปีนะฮะกับทีมชุดใหญ่แต่ถ้าอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ เยาวชนเลยเนี่ยก็มันก็นานพอสมควรแล้วคือยี่สิบปีมันค่อนชีวิตของ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เลยทีเดียวส่วนเหตุผลนะครับเอาเหตุผลแรกที่เจ้าตัวเขาพูดเองเลย ก็ชัดเจนเช่นกันนะครับคือทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้แล้วแล้วก็มันถึงจุดอิ่มตัว ต้องการความท้าทายใหม่ๆอันนี้ก็ เหมือนกับนักเตะทั่วไปเวลาจะย้ายทีมเวลาจะไม่อยู่กับทีมเดิมเนี่ย เหตุผลยอดฮิตเลยนะครับเหตุผลสำคัญเลยก็คือต้องการความท้าทายใหม่ๆซึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคือมันมันเหมือนเหมือนเรากินข้าวผัดทุกวัน กินข้าวมันไก่ทุกวันทำอะไรเหมือนเดิมทุกวันนะฮะมันก็ซ้ำซากจำเจ เท่านั้นไม่พอนะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลนะครับคว้าแชมป์ ครบ ทุกรายการก็ยกเว้นถ้วยเล็กยุโรปอย่างยูโรปาลีกซึ่งเขาก็คงไม่ได้อยากจะ ได้อะไรสักเท่าไหร่ไม่ได้ทวินหาอะไรนะครับก็ได้ครบนะฮะก็แชมป์ล่าสุดก็คือพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่สองของ นักเตะคนนี้นะครับนอกจากจะแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับปี สองพันสิบเก้า นะได้ เอฟ เอ คัพกับลีกคัพนะคาราบาวคัพเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เห็นไหมฮะครบคอลเลกชันนะครับอันนี้คือถ้วยเมเจอร์นะครับในประเทศสามรายการครบยุโรปถ้วยใหญ่ที่สุดก็ครบนอกจากนี้ก็เป็นถ้วยโบนัสอย่างสโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพก็ได้มาแล้วนะฮะ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพก็ได้มาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับอยู่กับลิเวอร์พูลทุ่มเทใส่ทุกอย่างนะครับเต็มที่ไปหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรค้างคาประสบความสำเร็จไปนะครับหมดแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้อง ออกไปโบยบินนะครับยังต่างแดนไปพิสูจน์ตัวเองดูบ้างนะครับแล้วก็ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยผมก็ว่า มันก็คือความท้าทายจริงๆนะลองนึกดูได้ไปอยู่กับโอ้โหจูดเบลลิงแฮมนะครับได้ไปอยู่ได้ไปอยู่กับเฟเดริโก บาลเบเด้นะมีวินิซิอุสจูเนียร์มี ท่านประธานเป้นะฮะคิริยันเอ็มบัปเป้ก็ดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะ หยุดความสำเร็จแต่เพียงเท่านี้นี่คือเหตุผลที่เขาบอกคือ ก็ไปหาความท้าทายใหม่ๆนอกจากนี้นะครับก็สามารถวิเคราะห์ได้นะคือเทรนต์เนี่ยนะลองนึกดูสมมุติว่าถ้าถ้าเขานะครับ เขาตกลงปลงใจต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับคือคือเด็กหงเนี่ยบางคนก็จะอาจจะแบบเคืองๆนิดๆว่าอ้าวเฮ้ยโอเคเข้าใจได้นะเข้าใจได้ในวิถีของนักฟุตบอลอาชีพ นะครับนายนายอิ่มตัวแล้วนายอยากจะโบยบินไปอยู่กับทีมอื่นนายนายต้องการความท้าทายใหม่ๆเข้าใจได้เพียงแต่ว่านายเป็นเด็กท้องถิ่นน่ะนายเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขนายเป็นสเกลเซอร์อย่างเงี้ยนะครับแทนที่นายจะช่วยให้สโมสรได้ค่าตัวนะครับจากการขายนายเนี่ยในเมื่อนายจะไม่อยู่แล้วก็ควรจะเอาค่าตัวให้สโมสรเนี่ยตอบแทนสโมสรด้วยการให้ค่าตัวอันนี้มุมหนึ่งก็จริงแต่อีกมุมหนึ่งก็อย่าลืมนะครับ ว่าถ้าเทรนต์เขาต่อสัญญาเขายอมต่อสัญญาสมมตินะปุ๊บผมเชื่อว่า เรอัลมาดริดจากที่จ้องอยู่จากที่แบบทำจมูกบานเข้าบานออกเฮ้ยกูแบ็คขวากูขาดพอดีเลยคาบาคาวแม่งเจ็บยาวตอนนี้ใช้ลูกัสบาสเกสก็ยังไม่ค่อย work เอาบาเบเด้ลงไปก็เสียดายนะครับให้ไปเล่นตรงกลางดีกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทรนต์ต่อสัญญาแล้วมีค่าตัวขึ้นมานะครับลองนึกดูค่าตัวเทรนต์จะเท่าไหร่ ระดับแบ็คขวาจอมบุกอันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์เช่นกัน นะครับถ้าต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้ว ตั้งค่าตัวค่าเสียหายผมว่ามีไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะขี้หมูขี้หมาต้องมีต้องมีแน่ๆเนี่ยหกสิบล้านปอนด์ขึ้นไป นะครับแล้วบางทีน่าจะสูงกว่านั้นด้วยเพราะมันเป็นแบ็คขวาที่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับแบ็คขวาที่สามารถที่จะยิงประตูได้เปิดบอลเฉียบคมเด็ดขาดแบบนี้ นะมันต้องมี หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้าน ซึ่งช่วงหลัง นะมาดริดเขาเปลี่ยนนโยบายใหม่เขาเขาไม่ค่อยหน้ามืดตามัวเขาไม่ค่อยชอบทุบทำลายสถิติอะไรแบบเมื่อก่อนแล้วเขาเน้นของฟรีนะฮะเขาเน้นของฟรีนะแล้วเน้นเน้นแบบนี้เลยก็เอาง่ายๆก็ดูอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยตัวอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าเทรนต์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูล ผมก็มั่นใจนะครับว่า เรอัลมาดริดไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนต์เนี่ยนะครับผมมองว่าเขาคิดว่าเขาอยากไปมาดริดตั้งแต่แรกแล้วและถ้าเขาต่อสัญญาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าต่อสัญญาเมื่อไหร่เท่ากับว่า หมดสิทธิ์ไปเรอัลมาดริดทันทีเพราะฉะนั้นมันก็เลยยืดเยื้อคาราคาซังและอีกจุดหนึ่งนะครับก็ มองง่ายๆ อันนี้พวกพี่ๆอย่าอย่าว่าอะไรผมแล้วกันนะคือบางทีมันก็ต้อง ขอแสดงความเห็นกันแบบตรงๆอ่ะรุ่นพี่อย่างพี่โมต่อสัญญา ล่อไปสัปดาห์ละสี่แสนปอนด์นะฮะ พี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่อย่างบิ๊กเวิร์ชนะฮะเฟอร์จิลฟันได ต่อสัญญา นะฮะสัญญาฉบับใหม่นะก็ล่อไปสัปดาห์ละสี่แสนปอนด์ เทรนต์เนี่ยนะครับอายุยี่สิบหกนะครับอายุน้อยกว่า ทั้งพี่โมทั้งพี่ใหญ่น้อยกว่าเยอะด้วยนะครับอายุใช้งานยืนยาวกว่า อ้าวเฮ้ยแล้วทำไม มันมาแค่ สองแสนเศษสองแสนกว่าๆอะไรประมาณนี้นะมันก็ เข้าใจได้คือลิเวอร์พูลน่ะ ผมผมเชื่อนะฮะว่าถ้าใจของเทรนต์มันไปที่มาดริดแล้วมันอยากไปสวมชุดขาวแล้วเนี่ย แต่ถ้าลิเวอร์พูลแบบอัดค่าเหนื่อยเข้าไปเหมือนกับ ดาวเตะรุ่นพี่ทั้งสองคน ผมว่ามันเอานะคือลองได้สี่แสนปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะมันเอานะเผลอๆเฮ้ยสี่แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ นะครับก็เผลอๆเอาเหมือนกันแต่ว่า ก็เข้าใจได้นะครับว่าลิเวอร์พูล นะคงจะเจรจา กันละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับดูเหมือนว่าเทรนต์เขาจะโอเคขอย้ายไป มาดริดดีกว่าแล้วก็เขามีการเปิดเผยตัวเลขนะฮะว่าเทรนต์ไปอยู่กับทีมชุดขาวเนี่ยจริงๆค่าเหนื่อยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายก็ สองแสน กว่าๆต่อสัปดาห์เท่านั้นเองจริงๆลิเวอร์พูลก็ให้ได้ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็ให้ได้แต่เทรนต์เขาไม่เอา นะเขาไม่เอาเพราะว่า เขาอยากย้ายไปเรอัลมาดริดนี่แหละก็บทสรุปก็คือกูอยากไปสวมชุดราชันสีขาวอะไรแบบนี้นะครับราชันชุดขาว ลิเวอร์พูลนะครับถามว่าการไปของเทรนต์เนี่ย ส่งผลเสียหายมากขนาดไหนผมว่านิดนึง นะครับคือตำแหน่งแบ็คขวาของเทรนต์เนี่ยโอเคแหละนะครับอาจจะโดนประชดประชันบอกอุ้ยไปซะได้ก็ดีไม่ต่างจากกรวยจราจรไม่ต่างจากบ่อนะฮะไม่ต่างจากกรวยที่ให้คู่แข่งเนี่ยเขา เจาะเข้ามาเขาเลี้ยงหลบเป็นบ่อน้ำมงน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นในเรื่องของเกมรับ มันก็จริงอยู่นะครับที่เทรนต์เนี่ยอาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องการเล่นเกมรับอาจจะไม่เหนียวแน่นแข็งแกร่งนะให้เหมือนกับเป็นแบ็ค นะเป็นแบ็คชื่อก็บอกแล้วว่าหลังนะครับแต่ถ้าเราดูประโยชน์ของเทรนต์เนี่ยโอ้โห นะการวางบอลการเปลี่ยนจังหวะนะครับนะการวางบอลเนี่ยเฉียบคมนะวางบอลไม่ว่าจะวางจากแนวลึก หรือเป็นการครอสบอลจากทางด้านข้าง นะฮะถ้าจำได้นะครับเตะมุมเรื่องชื่อ <laughs> เตะมุมก็แม่นยำนะฮะเกมกับบาร์เซโลนาฉวยโอกาสเตะมุมอะไรแบบนั้นนะทั้งแนวลึกนะแทงบอลแนวลึกครอสบอลจากด้านข้าง ทำได้ดีการเปลี่ยนจังหวะเห็นไหมฮะนะครับเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกนะครับมันช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ย นะมีประสิทธิภาพในเกมรุกมีความเฉียบคมมีความดุดันในเกมรุกสามารถที่จะขยับตัดเข้ามา invert เข้ามาเป็นมิดฟิลด์ได้อีกนะมามาทำหน้าที่มิดฟิลด์ตัวกลางมาคอยพักบอลมาคอยจับบอลจ่ายบอลแจกจ่ายอะไรได้อีกนะครับก็ถือว่าเป็น แบ็คขวาที่ เป็นแบ็คขวาสมัยใหม่นะครับที่มีลีลาการเล่นที่ไฉไลอ่าผมมองแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะมีคอนเนอร์แบรดลีย์แต่คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยก็ยังดิบอยู่นิดๆนะก็ต้องเก็บเกี่ยวต้องสะสมนะครับประสบการณ์ต่อไปนะครับก็มีความเร็วทัศนคติที่ดีนะสำหรับคอนเนอร์แบรดลีย์แต่ว่าประสิทธิภาพในเกมรุกเนี่ยผมยังมองว่า มันยังแตกต่างจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พอสมควรถามว่าลิเวอร์พูลจะต้องซื้อใหม่ไหม ก็คือคือถ้ามีเงินเยอะถ้าเหลือ นะก็ ทำไมอยากจะได้ใครนะเชอร์มี่ฟริมปงของเลเวอร์คูเซ่นอันนั้นก็โอเคนะฮะนั่นก็ไปถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกลีลา นะฮะเล่นเมามันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ก็ ถ้ามีเงินเหลือนะครับก็ซื้อใหม่แล้วให้แบรดลีย์เป็นอะไรหรือถ้าคิดว่าเฮ้ยเอาเงิน ไปซื้อตำแหน่งอื่นดีกว่าที่สำคัญกว่าที่จำเป็นกว่าอายกตัวอย่างแบ็กซ้ายโอเคแบ็กซ้ายไม่มีใครไปแต่โรเบอร์สันก็หมดสภาพซิมิกาสก็แหมมันขึ้นเป็นตัวหลักก็ดูกระไรอยู่หรือหน้าเป้าซื้อใหม่อีกตัวหนึ่งเลยเอาแบบโอ้โหตีนพระกาฬเอามาแล้วแบบการันตีเลยฤดูกาลหนึ่งมีสิบห้ายี่สิบประตูอะไรแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อให้ไอ้หนูคอนเนอร์แบรดลีย์เล่นแต่ ถ้าคิดว่าแบรดลีย์ยังดิบเกินไปก็ค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ <laughs> ก็อวยพรนะให้ เจ้าหนูเทรนต์ เอ เอ ไปประสบความสำเร็จกับทีมชุดขาวครับ